วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศตรีธีระเชียงทอง รองเลขาธิการพระราชวัง เชิญอาหารพระราชทานไปพระราชทานเลี้ยงแก่นักเรียนครูและพนักงาน โรงเรียนจิตรลดาจำนวน 1,469 คน อาทิ สเต็กหมู ไก่และปลา บะหมี่หมูแดง ข้าวขาหมูไข่พะโล้ ข้าวเหนียวไก่ย่าง เต้าถึงเย็น น้ำแข็งใส ไอศกรีม เยลลี่ น้ำเก๊กฮวย และน้ำดื่มจากโครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดาด้วยทรงห่วงใยและทรงให้ความสำคัญกับสุขภาพอนามัยและโภชนาการที่ดีของเยาวชน ตลอดจนประชาชนทุกหมู่เหล่า โรงเรียนจิตรลดาก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2498 ด้วยพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดการศึกษาระดับอนุบาลขึ้นณพระที่นั่งอุดรในพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตซึ่งเป็นที่ประทับในขณะนั้นเพื่อให้พระราชธิดาและพระราชโอรสได้ทรงศึกษาเล่าเรียนและในปี 2499 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นนักเรียนจิตรลดารุ่นที่ 2 ต่อมาเมื่อเสด็จพระราชดำเนินไปประทับที่พระตำหนักจิตรลดารโหฐานพระราชวังดุสิตจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างอาคารเรียนถาวรในพระตำหนักจิตรลดารโหฐานและพระราชทานนามว่าโรงเรียนจิตรลดา ปัจจุบันเปิดสอนชั้นอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียน 1,180 คน